นี้ก็อยากให้
นั่งยิ้มชัดสวัสดิ์นั่งยิ้มเก่ง
ดำเนินการอยากให้เอาผิดให้ได้ เพราะว่าไม่อยากให้เกิดแบบนี้ในสังคมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตำรวจออกหมายเรียกคุณพึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าต้องเข้ามา
คิดเลขไม่ออกต้องนั่งสมาธิจำไว้
แต่เอาจริงเรื่องนี้ อย่าด่าพี่แมนเลย อย่าว่าพี่แมนเลยพี่เขามีความเห็นใจนะคะคือคนขอยืมอ่ะเขาไม่ได้ขอเลยนี่ขอยืมเขาก็พี่เห็นลำบากงั้นให้ยืมไป
นั่งนิ่งๆ
เขาก็หวังว่าเขาจะได้เงินเขาคืนเขาไม่ได้มีเจตนาว่าจะให้เพื่อหวัง
หนูไม่ได้ร้อนอยู่ข้างนอกหรอก หนูร้อนอยู่ข้างใน
ไม่ได้มี
ในตัวหนูอะ
แบบนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมคะ
หนาวเจน
พิมก็มองว่าผู้ชาย
ทำเป็นร้อน
ดีนะคะที่มาเจอพิมคือทุกคำน่ะมันหวาน
หวาน
มันไพเราะแล้วบางครั้งมันก็น่าสงสาร พี่แมนยังปลอบใจ
อย่าลืมตาเชียวนะ
บอกว่าไม่ต้องคิดมากนะ
อยากทำการบ้านหรือยัง
นี่คือน้ำใจ
อยากทำต่อหรือยัง อยากนับเลขหรือยัง
ดีนะไม่เหมือนคุณนะเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับเลย
อยากนับเลขหรือยัง
พี่เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะช่วงนี้เงินก็หายากเดี๋ยวรอก็แล้วกันรอที่วันไหนคุณพึ่งจะมาพบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
ไม่
เรื่องนี้ต้องจำไว้เลยนะต้องเห็นหน้าก่อนเนาะวิดีโอคอลไหมวิดีโอคอลก่อนแล้วอย่าเพิ่งโอน
อยู่อนุบาล2แล้วยังไม่รู้เลยว่านิ้วมือนึงอ่ะมีกี่นิ้ว
ตัวอยู่เลยใครโอนตังให้เลย คุณผู้ชมคะเช้า
มือนึงบ้านเองเหรอมี6นิ้ว
นาทีแล้วค่ะตอนนี้ขอเตือนเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยกันสักนิดหนึ่งอย่างเหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ค่ะเป็นเหตุคันหนึ่งขับรถด้วยความซิ่งแล้วก็ประมาท
อยากกินนม
เฮ้ย
ขับมาด้วยความเร็วหลังจากนั้นพุ่งข้ามเลน
อยากกินนมอยากกินนม
ทำให้รถ
<laughs> คิดออกหรือยังว่ามือหนึ่งมีกี่นิ้ว
อยากกินนม
มือหนึ่งมีกี่นิ้วพอเพียง มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
ก็บอกแล้วที่ว่า5 นิ้ว
มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
5 นิ้ว
นับ มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
1 2 3 4 5 6
เออ
<laughs> มือหนึ่งมี6นิ้ว เอ็งมี6นิ้วเหรอเพียง นับใหม่ดิ
หนูนะ
นับใหม่มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
ก็ 5 นิ้ว
นับดีๆ
มือหนึ่งมี5 นิ้ว
เอามือขึ้นมาหนึ่งข้าง
ลงมา
ข้างเดียว
จีเรียง เรียงแม่
เอามือขึ้นมาหนึ่งมือ นับที่นี่
1 2 3 4 5
หกอัน
มีกี่นิ้วที่นี่ มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
5
6 7 8 9 10
มือเดียว มือเดียว ไม่ใช่สองมือ มือเดียว มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
ว่าห้าก็ห้าไปยินเดี๋ยวหา
มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
ห้า
มือหนึ่งมีกี่นิ้ว
ยายบอกไปได้ยินบอกว่าห้านิ้ว
มือหนึ่งมีกี่นิ้ว ตอบ
มีห้า
แล้วหนูนับได้ยังไงหกนิ้วอย่ามั่วเพียง